ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์พอดีพูดเรื่องผีกันนะคะขอต่อ
อืม
คือโยมเนี่ย โยมไม่เชื่อเรื่องนี้นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้อยากเจอ
อืม
คือแล้วมีน้องชายนะคะเขาจะเห็นบ่อยมากแล้วโยมก็เอ๊ะเขาปรุงแต่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็คิดว่าเขาโม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาไปตามงานศพอ่ะเขาก็จะบอกว่าศพเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งเขาไม่รู้จักกับคนตายเลยนะคะ
อืม
แล้วญาติบอกว่าใช่ตอนตายแต่งชุดแบบนี้แล้วเขาเห็นตลอดเขาบอกเขาไม่ได้อยากเห็นนะคะแต่เขาเห็นเองทุกงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ ตอนก่อนที่โยมจะรู้จักพุทธวจนะนะคะโยมก็ไม่เชื่อเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์พูดผีปีศาจร่างทรงอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
แล้วพอวันนี้พอพระอาจารย์มาเล่าก็เลยเอ๊ะเรื่องนี้เกิดจากอะไรเกิดจาก
อืม อ่า
อินทรีย์อะไรจิตอ่อนจิตแข็งอะไรหรือเปล่าคะ
พระศาสดาเคยมีบอกว่าเป็นความต่างกันของอินทรีย์ที่การจะเห็นภพนั้นภพนี้อะไรเนี่ยมันอินทรีย์ไม่เท่ากันบางทีก็เห็น
อ๋อ อ๋อ
แต่ ในธรรมะที่เป็นโลกุตระเนี่ยถามว่าเห็นแล้วยังไงก็ไม่ยังไง เห็นแล้วเราก็ยังไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ก็เลยพระศาสดาบอกคือเห็นก็เท่านั้นน่ะนะ แล้วก็เราพาตนเนี่ยหลุดพ้นจากสังสารวัฏนี้ดีกว่า เพราะสิ่งเหล่านี้พระศาสดาก็ทรงบัญญัติไว้อยู่แล้วนะว่า สัตว์นรกมีเปรตวิสัยมีนะ เดรัจฉานมีเทวดามีแต่ละชั้นแต่ละชั้นอย่างเงี้ย นะ
แต่ว่าพอมาศึกษาพุทธวจนะก็
อ่า
โยมก็ฟังข้อมูลมาก็รู้สึกว่าประมาณว่าผีก็ไม่มีใช่ไหมคะ
อืม อืม ก็คือคำพูดเนี้ยไม่มีแต่มีคือเปรตวิสัยสัตว์นรกยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรอะไรพวกเนี้ยก็จะมีนะตามที่พระเจ้ารู้จักแล้วก็บัญญัติออกมา
แล้วโยมจริงๆแล้วก็กลัวผีนะแต่บางทีถ้าอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยโยมก็จะพยายาม จากที่ฟังมาพระอาจารย์แล้วก็ท่านตรีอะไรก็บอกพวกเรานี่แหละก็เป็นผีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นวิญญาณเป็นอะไรก็พยายามคิดอย่างเงี้ย
อืม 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 ใช่
ค่ะ แล้วก็บางทีก็เปิดเสียงเปิดยูทูบพระอาจารย์นะคะดังๆในบ้าน <laughs> อยู่คนเดียว
อืม <laughs> เป็นเพื่อน
ค่ะ ค่ะกราบสาธุค่ะ
เอาเสียงกลบความกลัวไว้ก่อน <laughs> แต่พอเราปฏิบัติไปมากๆระดับหนึ่งเนี่ยความกลัวพวกนี้มันจะค่อยๆหายไปเองอ่ะนะ เหมือนเราเข้มแข็งขึ้นหรือถ้าเจอมานั่งก็คุยธรรมะสอนไปเลย นะ ใช่ไหม ใช่ สอนอริยสัจสี่ไปเลย อย่างเงี้ย บวชพระมาเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่กลัวนะเนี่ย นะ พระมาเนี่ยเดินเข้ากุฏิเนี่ยกลางคืนเนี่ยเงียบปิ๊บแล้วก็มืดตื้ออย่างเงี้ย กลัวกันนะ ถ้าจิตไม่มั่นคงหรือว่า ไม่มีข้อธรรมที่จะพิจารณา ให้เป็นเครื่องอยู่ของตนเองได้เนี่ยกลัวทั้งนั้นน่ะ แล้ว พระจากอคันตุกะมาหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็มาคุยมาปรึกษาแบบผมนะเดินเข้าไปแล้วขนลุกหมดเลยเหมือนมีเงาตะคุ่มตะคุ่มอะไร ก็สารพัดนะ นั้นไม่ใช่ว่าแต่งเครื่องแบบเป็นพระจะไม่กลัวผีนะ นะ กลัวหมดนะมันอยู่ที่สังโยชน์เนี่ยตัวเองละได้ไหมแล้วก็ มรรควิธี นะข้อธรรมะต่างๆเนี่ยตนเองรู้ได้มากไหมนะ มันก็จะค่อยๆคลายไปเอง
ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์ขออีกนิดเดียว
อืม
คนที่ไม่กลัวก็คือคนยังไม่เห็น เหมือนโยมเนี่ยโยมคนสมัยใหม่นะคะ
อืม
โยมเห็นแค่มองหน้าเขา รู้แหละเป็นผู้ชายใส่เสื้อหม้อห้อมใส่กางเกงขาก๊วยสะพายเป้ เดินเวียนอยู่ในเนี้ย โยมไม่ใช่โยมก็กลัวนะแต่ว่า
อืม
รู้สึกมันจะเป็นลมอ่ะแต่ก็นึกได้ว่าเป้เรามีเนี่ยมีอยู่ในมือเนี่ยไม่มีอะไรค่ะก็เลยท่องท่องท่อง คนไม่เชื่ออย่าเพิ่งไปพูดว่าไม่กลัว
อืม
โยมพอโยมท่องเสร็จเขาถึงไปอ่ะพอไปตอนเช้า7 โมงโยมไปวัดเลยวัดลำปางหลวงเนี่ยค่ะโยมไปอยู่ข้างหลังเลยแล้วก็นั่งสมาธิ
อ่า อ่า
ที่ตรงนั้นมีพระแก้วมรกตคู่บ้านคู่เมืองของวัดลำปางหลวงนะโยมนั่งงั้นสักพักหนึ่งพลังแบบพอเรานั่งอ่ะพอจิตเรานิ่งความวิววิววิวในหัวใจมันหายไปหมดเลยครับอาจารย์แล้วก็แผ่เมตตาให้เขาแล้วก็ออกไปทำบุญใส่บาตร
อ่า อ่า อ่า
โยมเห็นไงคะโยมไม่ได้ว่าจะมาปลดกับพระอาจารย์ไงโยมไม่ปลดหรอกเพราะเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ของเราเล่น
อ่า
แต่เทวดาเนี่ยโยมเชื่อว่ามีจริง
อ่า
ที่บ้านเนี่ยโยมจะไปประมาณเดือน2 เดือนจะกลับบ้านเนี่ยเหมือนแต่ท่านเนี่ยเปิดเลยกลับบ้านแล้วนะ
อืม
เหมือนเสียงแมวกลับบ้านก็จะมีเสียงสาธุสาธุเพราะว่าโยมจะอยู่บ้านโยมจะนั่งวิปัสสนาเสร็จเนี่ยอานาปาเสร็จเนี่ยโยมจะแผ่เมตตาทุกครั้งเลยในห้องพระโยมจะอยู่อย่างนี้
อ่า อืม
แต่ที่บ้านจะไม่มีใครฮะมันจะเงียบ โยมเชื่อค่ะว่ามีจริงจะเป็นเทวดาหรือว่าวิญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะแต่ว่าโยมเชื่อว่ามีจริงเพราะว่า
อืม อืมก็โลกนี้โลกหน้าน่ะมีจริงใช่ไหม
มีจริงค่ะโยมเชื่อค่ะเชื่อหมดใจเลยว่าโอ้โห
อืม
ถ้าไม่เจอกับตัวนะคนแบบเราเราจะเชื่อเหรอ
อืม
แต่ถ้าพระอาจารย์เล่าอย่างเงี้ยโยมเชื่อสนิทเลยแต่ถามว่ากลัวไหมอย่าเจอเลยดีกว่าพระอาจารย์
อืม อืม
<laughs> ขอบคุณค่ะพระอาจารย์เป็นเรื่องจริงที่แบบเราใจเสียเลยนะคะถ้าเจอแบบเนี้ย
อืม ไม่เจอก็ดีใช่ไหม
ค่ะสาธุอย่าเจอเลยค่ะพระอาจารย์ไม่เอา
เออ
ขอโอกาสครับ
งั้นเดี๋ยวขอ
เอาเชิญครับ
โทษ งั้นไหนๆมาทางนี้แล้วนะฮะ
เออ
พอ
แต่ทุกเรื่องแหละ
ดีว่าสงสัยเหมือนกันครับว่าเอ๊ะอย่างถ้าอย่างเมื่อกี้พระอาจารย์บอกสมมุติถ้าเห็นเราเทศให้เขาเลย
อืม
ถ้าสิ่งพวกนี้มีจริง ผมสงสัยสมมติอย่างถ้ามีจริงเนี่ยเขาอาจเรามองไม่เห็น
อืม
อย่างนี้เขามานั่งฟังบ่อยๆนี้เขาสามารถที่จะเรียนรู้เหมือนกับที่อย่างพระอาจารย์สอนอยู่ทุกวันเนาะแล้วเขาก็บรรลุไปได้เลย
อ่า ใช่ อ่า
อย่างนี้ได้ป่ะครับ
ใช่ธรรมะนี้เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และเทวดาถ้าเขาเป็นเทวดาเนี่ยได้ นะ
แต่ถ้าไม่ใช่เทวดาถ้าแบบ เป็นเปรตหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เขาไม่สามารถบรรลุ
ก็ต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยไม่ได้ไม่อาจรู้ธรรมะนี้ได้ ไม่อาจเข้าใจได้ นะฟังก็ฟังไปเฉยๆตอนนั้น นะอืม
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้ที่เห็นพระอาจารย์บอกว่าคนที่แบบว่าเห็นแบบว่าเหมือนกับเห็นผีเห็นวิญญาณเนี่ย
อ่า
พระพุทธเจ้าบอกว่าอินทรีย์แต่ละคนไม่เหมือนแสดงว่า
ไม่เท่ากันใช่
อย่างนี้คือทุกวันนี้ผมก็มีดูบางรายการนะ เหมือนกับว่าเขาเห็นผ่านทีวีเลยอย่างเงี้ย
อ่า
แสดงว่าก็เพราะตอนแรกผมเข้าใจนึกว่า เป็นพวกไอ้นี่หรือเปล่าแบบ
อืม
เหมือนกับถ่ายจากอีกประเทศหนึ่งผ่านกล้องแล้วเนี่ยเห็นอยู่ข้างหลังคุณนะอะไรแบบผมก็โอ้โหแบบ
อืมอืม
ทำไมเห็นผ่านกล้องเลย
อืม
<laughs> อะไร
อืมอืม
อ๋อแสดงว่าก็เป็นไปได้ใช่ไหมนั่น
อืมก็เป็นไปได้ส่วนแต่เราก็ไม่ต้องไปเชื่อหรือสนใจบางทีมันก็คือคนปรุงแต่งมันก็เยอะ นะดังนั้นสิ่งเนี้ย มันก็ไม่ใช่ว่า ที่เรารู้มาเห็นมามันจะจริงทั้งหมดไง มันเกิดจากคนปรุงแต่งเกิดจากคนผิดศีลห้าทุศีลแกล้งหลอกกันอะไรกันเยอะแยะไปหมด นะมันก็หลากหลายอะข้อมูลในสังคมอะมันเยอะแยะไปหมด นะ
แต่สุดท้ายก็ให้รู้แค่ว่าเห็นแล้วก็
อืม ปล่อยวาง
ไม่หลุดพ้นก็ไม่รู้จะ
ใช่ ใช่สักแต่ว่ารู้ไป
ครับ ครับ
นะอืม
ขอบพระคุณครับ